ครับนี่มันมันมันเป็นแต่ข้างนอกไงข้างในเกสรมันไม่เสีย
ตาวาว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาลที่มันคาอยู่มันไม่ยอมทิ้ง อ่าเนี่ยอันนี้คือติด นะครับ แล้วอย่างนี้คือติด เห็นไหมฮะมันสะดือมันเขียวๆเนาะเออ ผมก็เลยบอกเอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่โรค
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็น
มันจะมาเจอแมลงใช่ไอตัวเนี่ยเขาไปไปดูในนั้นเขาบอกว่าแมงกินนูนตัวเล็กอ่ะ
ตัวไหนมา อ่า ครับ เนี่ย
อ่าใช่
มันช้ำมันตัวไหนมันไทย
กลางคืนกลางคืนมันจะมาเกาะอยู่ตามเนี้ย
ครับ
เกาะแล้วก็ตามที่ตามดอกแล้วก็อยู่ในกีบค่ะใช่
มันเหมือนเหมือนเป็นโรคเลย นะฮะ
นี่ตอนแรกก็นึกว่าลาลงที่ว่าทำที่ว่าส่งมาให้ถามแล้วถามอ่ะผมให้ดูแล้วถาม
ครับ
แต่ข้างในไม่เป็นไรเนาะ
นี่พอเราข้างในไม่เป็นไรมันไม่ ไม่เป็นไรครับโอ้น้ำหวานมาแล้วเนี่ย นี่น้ำหวานดีเลย
ยังจะแอบมากินแต่แต่ว่าแต่ว่าเยอะเมื่อคืนลงมาก็เยอะ
ครับ นี่
เพราะเพราะมันจะบินบินชนไฟ
น้ำหวานเยอะ ครับ นี่ดอกรุ่นนี้ก็ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็สบายใจได้ครับ
พอพอมีนะพอได้
อืมมีเยอะนะ
<laughs> เดี๋ยวต้นนั้นค่ะไปดูร่วงหมดเลยต้นนั้นมันช่วงช่วงบานเจอฝนนั่นแหละต้นต้นค่ะ
ครับ เจอฝนเนาะ เนี่ยพวกนี้สิเนี่ยพวกนี้
ค่ะ
คือกิ่งหนึ่งอะครับครูตุ๊กเรา
อืม
เราต้องการเด่นๆแค่สองสามลูกเนี่ยเราก็อยู่ได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้อันนี้มันไอ้นี่ไงมันไม่เขียวมันดูแห้งๆมันน่าจะสลัดหมดเดาเดาเอาเดาเอาเหมือนอันนี้ค่ะเนี่ยอันเนี้ยอาการเดียวกัน
ครับ ครับ อ่า ครับ
เนี่ยอย่างนี้จริงๆก็ก็ก็
ที่ถ้าสะดือ
ตอนแรกเขียวสวยแต่ว่า
สะดือมันอย่างนี้ไม่ไม่มีปัญหาครับ
ไม่อ๋อมีปัญหา
เอ่อหมวกมันได้ และข้างบนเนี่ย กิ่งบนเราเราเหลือเยอะ
อืม
มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ช่วงฝนเนี่ยที่ว่ากิ่งล่างมันมันจะไม่ค่อยติดเพราะความชื้นมันสูง
ค่ะ
งั้นเราก็เลยต้องมีการกวาดโคนให้แห้ง มีการเขย่าน้ำช่วยดอกอะไรพวกนี้ครับนะ
อันนี้ว่าจะสอยชายกิ่งก็จะสอยไปเรื่อยๆเพราะว่าตำตำดอกสอยไม่ทัน
ครับ นี่ครูครูตุ๊กพ่นยาเนี่ย พ่นยากี่วันครั้งเนี่ย ตอนนี้
คราวที่แล้ว ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสองยี่สิบสามไม่แน่ใจแล้วก็มารอบนี้ค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามรอบนี้ยี่สิบห้าก็อยู่ห้าวันครั้งเนาะ
อืมค่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณห้าวันครับ ที่เราเน้นก็ยาเชื้อราเป็นพิเศษนะครับ ก็โอเคนะ มาดิ ดิ
ดิคู่ยุ่งทุกเรื่อง
อืม ก็โอเคเลยขึ้น
อย่างนั้นโอเคใช่ไหมคะ
ครับ
ดูว่ามันแห้งๆเพราะว่าบางต้นมันก็อย่างต้นนั้นมันมันเขียวสดใสดี
ทีนี้เราก็ต้อง
ต้นนี้มันมองแบบมันมอง มันมองเหมือน
อย่างนี้พี่
ไม่มีน้ำมีนวล
ถ้า มันเขียวสดใสพี่ระวังนะมันจะเป็นไอ้เข้
อะไรอ๋อ
ครับ เออที่เวลาเราดูจริงๆก็คือเราดูปลายเกสรเนี่ยมันจะต้องเขียวเขียวนะครับไม่ใช่ว่าเขียวสดใสยาวไอ้นั้นมันจะเป็นไอ้เข้
อืม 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 อืม
ครับนะซึ่งจะเป็นในทุเรียนต้นสาวพี่
อืมค่ะ
อืม นะ ครูตุ๊กได้หว่านปุ๋ยบ้างไหม
ประกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยยังเลยค่ะปุ๋ยปุ๋ยพืชดินนะนะ
ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยผงนะฮะ
ยังเลยค่ะเห็นเนี่ยหนูเขาบอกว่าให้ให้หย่อนใส่หัวหัวน้ำก็เลยยังไม่ได้ทำเลยยังไม่มีเวลา
ครับ หัวละกำมือกำมือ
อืม
อ่าเอาปุ๋ยเกล็ดหวานเพิ่ม
อืม
นะ
หว่านทั่วต้นหรือว่าหว่าน
คือระยะนี้เนี่ย
หัวน้ำ
เราก็หว่านเน้นที่มีน้ำนะฮะก็คือรอบๆวงนี้
อ๋อ อ๋อ
รอบๆวงน้ำ
เท่าที่น้ำถึง
ครับที่มีน้ำถึง
เพราะเพราะเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ว่าจะให้น้ำเมื่อวานให้ไป
ครับ
ยี่สิบนาทีให้ให้ครั้งแรกหลังจากฝนตกอ่ะ
ครับ อืมทีนี้อย่างที่มันค้างๆอยู่อย่างนั้นนะเนาะ
แล้วก็พรุ่งนี้ว่าจะ ค่ะ
เอ่อหาหาไม้เขี่ยลงนิดนึงมันเดี๋ยวมันก็หนอนมันจะลงฮะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะบางบาง บางช่อมันก็ลงง่ายบางช่อมันก็ติดอ่ะมันเป็นเพราะอะไรมะ
อะไรนะครับ
บางช่อมันมันเอาลงยากมันมันเหนียวอ่ะ
บางช่อมันเหนียวบางช่อมันเหนียวก็คือช่อที่ไม่ค่อยเหนียวเนี่ยแสดงว่า
อืม
มันสร้างน้ำตาลได้น้อยตรงนั้นก็คือช่อมันไม่สมบูรณ์ ช่อไหนถ้ามันเหนียวเหนียวดีแห้งนะ
อืม
มันไม่ค่อยทิ้งนะครับไอ้ตัวนี้สมบูรณ์
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับอ่ามันอยู่ที่น้ำหวาน นะครับน้ำหวานมากน้ำหวานน้อย นี่ก็ถือว่าปลอดภัยดอกบาน
อืม อ๋อจะสามคืนบานสามคืนติดละ
ครับ
อย่างเงี้ย
ทีนี้ถ้า โดยส่วนใหญ่นะครับหม้อตาลมันไม่ร่วงเนี่ยแสดงว่ามันแห้ง
อืม
นะครับมันแห้ง
มันแห้ง
ครับมันแห้ง
แล้วเราทำไงอ่ะ
ถ้าแห้งก็ต้องให้น้ำเพิ่ม <laughs> น้ำน้อยนะครับแต่ว่าในปีนี้เรื่องน้ำน้อยมันไม่ใช่หรอก
อ๋อน้ำน้ำน้อยเหรออ๋อ อืม
ครับ มันก็จะมีเรื่องของที่ผมบอกช่อมันสมบูรณ์น้ำหวานมันเยอะบางทีเชื้อรามันเกาะ
อืม
นะครับไอ้พวกราดำนะฮะมันเกาะ
ขออนุญาตดูครับตอนนี้มันมันมีมีราตามขั้วไหม
ราคั่วไม่มีแต่ราก้านมีครับมันออกเป็นจุดประดำ
ก้านก้านก้านของนี่ใช่ไหมก้านอ๋ออ่าอ่าอืมอืมอืมค่ะค่ะ
ๆนี่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ตุ๊กดูเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วมันมีมีนี่มามันมีผลกับ
มันก็คือเวลานั้นคือก้านเราอาจจะไม่ค่อยสวยพี่ มันมีเหมือนมีจุดดำๆที่ก้านน่ะเนาะ
อืม
ถ้าทุเรียนส่งออกเนี่ยบางทีถ้าเขาเน้นก้านด้วยเนี่ยเขาก็จะมองว่ามันตกไซส์นะฮะ
อืม อ๋อแต่แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่แต่เราไม่เป็นไร
ไม่ไม่ได้ มันไม่ได้มีข้อเสียพี่
อืมมันไม่ได้ทำลายอะไรลูกใช่ไหม
ไม่ไม่ทำลายแต่ว่าถ้าเรา เอ่ออยากจะให้มันสวยเราก็เพิ่มยาเชื้อราหน่อยพี่
เพิ่มเพิ่มปริมาณหรือว่าเพิ่มอะไร
อ่าไม่เพิ่มรอบการฉีดให้มากขึ้นเดี๋ยวมันก็จางเองอะฮะ
อ๋อเพิ่มให้ถี่ขึ้น
ครับ นี่เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยพี่ถ้าเรา
เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไปเก็บแล้วเดี๋ยวเดินเคลียร์ก่อน
ช่วยเคาะเคาะมันนะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยช่วยเคาะเคาะให้มันหม้อตาลมันร่วงเนี่ย โอกาสที่จะเชื้อราเกาะหรืออะไรมันก็น้อยลง
อืม
อืมเนี่ย เพราะอันนี้มันบานหมดแล้ว
อืมค่ะใช่มาหมดแล้วนี่
ครับนี่บานหมดแล้ว ครับ
ที่ถึงก็พอได้ค่ะที่สูงสูงก็มีบันได
อืม โอเค
ไม่มีเครื่องมือ
ครับก็ไม่มีอะไรนะครับพี่ ตอนนี้ก็จัดการน้ำกับใส่ปุ๋ย ปุ๋ยช่วงนี้ที่ดีที่สุด
ปุ๋ยนี่ใส่ได้ทุกกี่วันคะ
เอ่อถ้าปุ๋ยเกล็ดเนี่ยผมให้ใส่ทุกห้าวัน ในช่วงหางแย้แต่เราใส่ไม่เยอะครับ
ค่ะ อืมนิดนิด
ครับใส่เพื่อให้พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอา
ให้หางแย้มันพอกิน
เดี๋ยวถือไปถือมาเดี๋ยวจะโดน
ครับ เนี่ยครับเราเราใส่เพื่อให้หางแย้มันพอกินอ่ะครูตุ๊ก ถ้าใส่เยอะอาหารมันเหลือมันจะส่งให้แตกใบอ่อนเพิ่มขึ้นมาอีกในตอนนี้เราพยายามบีบ
หัวหัวแล้วหยิบพอไหม
หัวละกำมือพอครับพอครับ แล้วค่อยค่อยเพิ่มเวลาเป็นลูกไข่นกกระทาหรือลูกไข่ไก่แล้วเราค่อยเพิ่มปุ๋ยไปเรื่อย
อืมก็เพิ่มปุ๋ยตัวนี้แหละ
ๆครับ
เพิ่มเพิ่มปริมาณขึ้น
อ่าเพิ่มแล้วก็พอเป็นไข่ไก่เราก็เริ่มเติมปุ๋ยเม็ดช่วย
แล้วเพิ่มใบไหม อืม
ครับ
ก็คือห้าห้าห้าวันครั้งได้
ห้าวันห้าวัน
ห้าวันครั้ง มันก็ให้น้ำสองรอบครั้งหนึ่ง
ครับครับ ใบเขียวใบตันยังไงก็ติดครับ
อืม เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะ ไอ้เพี้ยเนี่ยมัน
เพี้ยไฟ
เพี้ย น่าเวียนหัวมากเลย
เออไม่เป็นไรครับช่วงนี้ให้มันกินบ้าง
นั่นน่ะแล้วต้นนี้ชอบมีนะพอกลางคืนกลางคืนนี่ขาวให้ขึ้นไปเลย
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ปล่อยปล่อยให้มันกินบ้างเพราะว่าใบอ่อนชุดนี้มันจะมีผลต่อการติดหรือการโตของหางแย้
อืม อืม
งั้นการที่มีเพี้ยมาช่วยกินบ้างช่างมันเถอะ
อืม
ครับ เดี๋ยว หลังจากเป็นลูกไข่ไก่ นะครับเข้ากับขวดน้ำแล้วนะครับเราค่อยจัดการล้างเพี้ยอีกรอบนึง
อืม
นะครับไอ้ช่วงนี้ปล่อยมันไปก่อนอยู่กันได้ครับ
แต่ว่าเมื่อคราวที่แล้วใส่ไปด้วยเพี้ยหายเพี้ยหายไอ้ไอ้ไทไอ้ไอ้ตัวกุอะไร
ครับ เอ่อตัวกูไทออน
อ่าตัวกุไทออนเนี่ยแล้วนะคะเมื่อรอบที่แล้วใส่ไปด้วย
ครับ อ่า ไม่เก๊ไม่เก๊มีลุ้นนะ
<laughs>
<laughs> มีลุ้นครับครูตุ๊กมีลุ้น
ตอนนี้ตอนนี้ต้นสาวอันนี้น่าน่าน่ารักอยู่
ครับ
มองมองดูว่า แต่ว่าใบข้างบนดู สลดนะไม่เอาไม่เอามาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ไปเกคนอื่นครับ
คู่คู่ คู่กรณี
อืม เนี่ยของครูตุ๊กมันจะบานแล้วหมวกมันคา
อืม
นะครับ
ค่ะใช่
เอ่อหมวกมันคา
ไอ้ที่ช่วยก็ช่วยได้ข้างบนยังไม่ได้มีเวลามาช่วยเลย
ต้องต้องช่วยเคาะมันหน่อยนะครับต้องช่วยเคาะมันหน่อย
ค่ะ
คือที่มันคาเนี่ยมันไม่มี บางทีอะฮะมันรัดเวลาโตแล้วตรงคาเนี่ยมันกิ่ว
อืม
ครับ ที่หม้อตาลคาเนี่ยมันทำให้ทรงตรงนั้นมันกิ่ว
คือว่า
มันจะดูไม่เต็มไม่สวย
อ๋อค่ะตอนเช้าไม่ได้มีเวลามาช่วยเขาเพราะว่า
<laughs> ครับต้องเขย่าตอนเช้า
<laughs> ค่ะ
แรกที่เราเห็นมันร่วงเต็มพื้นเลยอะนะ ก็คือกลีบดอก นะ ซึ่งตอนนี้ของชายเองก็กวาดละ ใช่ไหมมีการกวาด กวาดไอ้ กลีบดอกตามโคนนะไม่ให้อมน้ำใช่ไหมอ่าแล้วก็ทำโคนให้มันโล่ง ให้น้ำมันระเหยได้ดีนะครับอ่า งั้นช่วงฝนเนี่ยเราทำอย่างนี้ถูกละ ทีนี้ ที่มันร่วงมาคือกลีบดอก ที่เหลืออยู่ ก็คือผลอ่อนที่เราเรียกว่าหางแย้ นะครับ หางแย้เนี่ยหลังจากที่กลีบดอกมันมันโรยลง มันก็จะใช้เวลาอยู่สามวันที่จะสู้ว่าติดไม่ติด ถ้าสามวันเนี่ยมันติดได้เนี่ย มันก็จะขึ้นเขียวๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชี้กันดูนะว่ามันเขียวแบบไหนแต่ที่มัน ไม่ได้รับการผสมมันไม่ติดเนี่ยมันก็จะเริ่มร่วง ที่ในดอกหนึ่งในกลุ่มหนึ่งของชายเนี่ย ชายไว้ บางทีเนี่ยเป็นร้อย เป็นร้อยดอกใช่ไหม แต่กลุ่มนั้นจริงๆเราต้องการลูกแค่ ลูกเดียว งั้นเท่ากับว่ามันต้องร่วงไปเก้าสิบเก้าอ่ะ งั้นในช่วงแรกเนี่ย ให้มันร่วงสักห้าสิบหรือห้าสิบนี่เราสบายใจ นึกออกไหมฮะงั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็เริ่มโตจากหางแย้ก็ขึ้นมาเป็นปลายนิ้วก้อย ขึ้นมาเป็นหัวแม่มือเป็นเท่าไข่นกกระทามันก็จะเริ่มโตพอถึงเริ่มไข่นกกระทาเนี่ยมันก็จะมีการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ไอ้ตอนนี้เราค่อยไปแต่ง อ่านะครับ ที่ช่วงฝนช่วงฝนในชาย ฉีดอาหารให้มันแบบไหนที่ผ่านมาเนี่ย ฉีดทุกกี่วัน
ก็ฉีด ที่อาจารย์ให้ ฉีดรอบสุดท้ายที่ว่า ใส่เชื้อรา แล้วก็มี อะไรวะ <laughs> โบโลเนียนั่นแหละที่ สุดท้าย
ของของชายนี่มันตอน ช่วงฝนมานี่เราฉีดดอกเนี่ยทุกห้าวันหรือทุกเจ็ดวัน
ทุก เจ็ดวันแต่รอบนี้อาจารย์บอกให้ห้าวันก็จะฉีดห้าวัน
ทุกเจ็ดวัน รอบนี้ห้าวันเนาะ
ครับ
ทุกครั้งที่เราฉีดอาหารบำรุงดอก เราใส่ยาเชื้อราด้วยไหม
ใส่ทุกครั้งครับ
ใส่ทุกครั้งนะฮะ ก็นี่คือการดูแลช่วงฝนน่ะ นะ นี่ของชายเนี่ยตอนนี้ถ้าผมมองเนี่ย มันบานหลัง หลังพวกครูตุ๊ก นะแปลงนี้นะฮะบานหลังพี่หนู
หลัง
งั้น ของเขาจะขึ้นลูกก่อน
ครับ
เพราะเขาบานก่อนแต่ของเราบานหลังได้เปรียบเพราะฝนมันเริ่มหมดพอดี
ครับ
งั้นดอกที่กำลังจะบานคืนนี้ที่เรามองไปเห็นกลีบดอกขาวๆเนี่ยชุดนี้ผมว่าติดดี นะ
แต่มัน
มีโอกาส
บางช่วงฝนมันร่วงหมดเลย
บานบานเจอฝนมันเสี่ยงอะนะมันเสี่ยงแต่ในกลุ่มเราเนี่ยที่ดูบานเจอฝนมันก็ยังสู้กันได้นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยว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 ไปดูกัน มา ว่า หางแย้แบบไหนที่มันบานและติดไม่ติดนะ เนี่ย นี่ชายเห็นไหมอันนี้อันนี้เล็กๆอันนี้ร่วงเนาะ
ครับดู
เอออันนี้ร่วง อันนี้หม้อตาลที่มันคาอยู่มันไม่ยอมทิ้ง อ่าเนี่ยอันนี้คือติด นะครับและอย่างนี้คือติด
ครับ
เห็นไหมฮะมันสะดือมันเขียวๆเนาะ
ครับ
เออ อันนี้ติดอันนี้ติดเนี่ยอย่างนี้ติดเนี่ยกลุ่มนี้ติด คือกลุ่มนี้ได้รับการผสมทั้งหมดเพราะสะดือเขียว
มัน หลังฝนเนี่ยมั้งผม
ครับอ่าในช่วงนี้หลังฝนสามวันที่แล้วนะขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องสามวันที่แล้วเนาะ ทีนี้ ตอนนี้เช้าเช้า ต้องคอยเดินเอาไม้นี่
อ๋อเคาะมัน
เคาะเคาะเคาะเออเคาะเบาๆ
ครับ
ให้หม้อตาลมันร่วงไหมมันจะคา ที่มันคาเพราะน้ำหวานเราเยอะ
ครับ
อืมน้ำหวานมันเยอะ แล้ว ถ้าหน้าดินหมาดเนี่ย ก็ของเราสี่หัว
ครับ
สี่หัวนี่เราให้ ไม่เกินสามนาที
ครับ
นะฮะถ้าสามนาทีมันก็เท่ากับคนให้หัวเดียวนี่สิบสองนาที สามสี่สิบสองเนาะอ่านั้นเราก็พอนะ
เปิดแป๊บ
ให้สามนาทีเลี้ยงไปก่อน
เปิดแป๊บเดียวก็แฉะหมดอะครับ
ครับ ถ้าเปิดมากมันเกินมันจะทำให้หางแย้เนี่ยผลอ่อนตัวนี้มันร่วงอีก
ครับ
อ่าแต่ไม่ได้ไม่ลดน้ำเลยมันก็ร่วงอีก
ครับ
อ่ามา
จากหลังจากฝนก็เริ่มจะลดวันนี้แหละ
แล้วเริ่มจะลดวันนี้นะแล้วแล้วปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ดใส่บ่อยไหม
ไม่ได้ใส่ เพิ่งใส่ วันนี้
เพิ่งใส่วันนี้
เพราะว่าฝนมันตก
อ่าเพิ่งฝนตกนั้นเอ่อเดี๋ยวชายก็เอาปุ๋ยเกล็ดใส่นะครับ
ครับ ข้างล่างใส่หมดแล้ว
อ่านะเริ่มเริ่มใส่เอาข้างล่างใส่แล้วเนาะโอเคข้างบนนี้เราก็เริ่มใส่ อย่างหัวน้ำนี่เราก็หนึ่งกำมือนะฮะ
ครับใส่แบบนั้น
อ่าใส่แบบนี้เลย โอเค ได้ได้ได้ให้ดูนะครับ นี่ต้นนี้ ต้นนี้บานก่อน รุ่นบานก่อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างบน เนาะอยู่ข้างบนเยอะ เนี่ยอันนี้ก็ติด นะครับเนี่ยรุ่นรุ่นบานก่อนอยู่ข้างบนนะขึ้นเม็ดอย่างเงี้ย ติดเยอะนะครับ คือทุเรียนถ้าดอกบาน ไม่มีใบไม่อ่อน มันก็สู้กับ น้ำได้อะไรได้แต่ถ้ามีใบอ่อนด้วยนะครับ เจอฝนด้วยเนี่ยโอกาสติดมันยาก อ่า เนี่ยให้ดูนะ บาน แล้วก็ ที่จะบานบานคืนนี้เนาะ เนี่ยพรุ่งนี้ก็มันจะต้องเป็นรุ่นนี้นะที่จะได้ผลผลิตที่ดีต้องเป็นรุ่นนี้แหละ
หลังฝน
อ่าหลังฝนนี่แหละนะ แต่ว่าถามว่าที่บานเจอฝนเป็นไงนะครับกิ่งไหนที่ มันสมบูรณ์นะเห็นไหมมันก็ติด ครับ ทีนี้เราต้องเติมปุ๋ยละเพราะว่ามันมีทั้งที่ ที่บานเป็นหางแย้ ที่ดอกกำลังจะบานเนี่ยเราต้องเติมปุ๋ยช่วยละ นะครับ แต่ว่าการเติมปุ๋ยนี่เราไม่ไม่ใช่ใส่เป็นปุ๋ยเม็ดนะเพราะว่ามันกินช้า
ครับ
มันต้องใช้น้ำเยอะในการละลายเราก็มาใส่ปุ๋ยเกล็ด
ภูเก็ตใส่ทุกห้าวันใช่ไหมอาจารย์
ทุกห้าวัน วันนิดๆไปทุกห้าวันไปเรื่อยๆจนกว่าดอกจะบานหมด แล้วก็หางแย้ขึ้นเป็นลูกเท่าหัวแม่โป้งมือ โอเค สวยสวยรอบนี้จัดจัดการได้สวย โคนคนเตรียมดีเนาะ
เอ็น พี